นี่เที่ยงแล้วไม่ไปหาอะไรกินหรอ
ยังไม่หิวเลย
อ่ะเอาไปกินรองท้องก่อน อร่อยนะจะบอกให้
โฮมี่ อร่อยจริงปะเนี่ย
นายก็ลองหัดมองอย่างอื่นนอกจากงานซะบ้างสิ <laughs> ลีลาอยู่นั่นแหละนี่ถ้าฉันเป็นท้องนายเนี่ยนะฉันจะบอกว่าไอ้คนใจร้าย ปกตินี่ฉันก็ไม่ค่อยแบ่งใครง่ายๆเนี่ยแต่เห็นว่านายอ่ะใจดีคอยช่วยฉันอยู่เรื่อยๆทั้งคอยช่วยถือของ ทั้งชงกาแฟให้ แถมเวลากลับบ้านดึกๆอ่ะก็นั่งแท็กซี่ไปส่งด้วย เฮ้ย หรือว่านายคิดอะไรกับฉันปะเนี่ย
เปล่า ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดจริงอะ
อืม
นี่ถ้าฉันเป็นมือนายเนี่ยนะฉันจะยกขึ้นมาตบปากตัวเองอย่างนี้เลย งั้นฉันไปแล้วกันนะ
แพรเดี๋ยว
เฮ้ยฉันล้อเล่น
แต่เราไม่ได้ล้อเล่นนะ ชิ้นสุดท้าย แฟนไม่หล่อ ใส่แว่น บ้างาน แล้วก็
ลีลา
แค่เราแบ่งปันความสุขเล็กๆ ก็ใหญ่ขึ้นได้ โฮมี่ อิ่มทุกที่ อร่อยทุกเวลา